บอกไปว่าเราเก็บได้เกือบทุกตัวเพราะอะไรกดหัวร้อนครับโอ้โห หัวร้อนหัวร้อน หัวร้อน หัวร้อนตีหัวร้อนตีไปไงบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยความหัวร้อนแม่ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมเออนี่รากหัวร้อนผมว่าเก่งเพราะว่ามี skill หนีไงจริงไหมจริงไหมเออแล้วแบบการซีซีด้วยเลยหน้าก็จะยิ่งคล่องแคล่วมากขึ้นเนี่ยนะทุกคนดูนะเอาหัวร้อนไอ้ซิปซิปมึงไม่ต้องเอาหัวร้อนมาเอามาทำเชี่ย <laughs> ซิปหัวร้อน ผมรู้ละเราทำยังไง หัวร้อนสี่คนเอาป่า skill คนเดียวไป หัวร้อนสี่คนเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่านักแข่งซีเกมไม่ได้โยนผู้เล่นหัวร้อนแพ้เตะหัวร้อนซิปหัวร้อนแพนด้าหัวร้อนเพนหัวร้อนด้วยไม่เป็นไรเราช่วยกันฟาร์มได้หัวร้อนห้าไปเลยจัดไปหัวร้อนห้าไปเลย ร้อนหัวร้อนหัวร้อน หัวร้อนงงงงเดี๋ยวครับไอ้เหี้ยกดเหี้ยอะไรวะช่วยกันฟาร์มช่วยกันฟาร์มก่อนเลยไปช่วยฟาร์มเลย offlane ไม่ต้องมาตัวอื่นช่วยฟาร์มไปเอาไหนก่อนเอาไหนก่อนเอา buff แดงก่อนโอเคโอเคโอเคมามาสามสี่ตัวฟาร์มแม่งหมดเออห้าตัวรวมเอาเวนเจอร์หัวร้อนโครงการฟาร์มคนละครึ่งเฮ้ยเขาเรียกว่าโครงการแบ่งกันฟาร์มเว้ยฮึบอืมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยดูดิดูดิวะ ผมก็เวลสองแล้วผมก็ขึ้นไปรับ wave ข้างบนจริงปะ เฮียโคตรดีเนี่ยมีดึง creep นิดนึงเพื่อให้เขาไม่มาเวทได้โคตรฉลาดไม่เอาหัวร้อนนี่คิดไม่ได้นะมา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 เขารับกลางละเออนี่เห็นปะ รับอันนี้เป็นแผนทุกคนรับ wave หมดนะผมว่าเดี๋ยว patch หน้าเนี่ยถ้าเขาไปแข่งเขาไม่เอาพันนิดมาละไม่เอามาละตีเพิ่มดาวทีมตรงข้ามเอางี้ดีกว่านะถ้าผมชนะด้วยตี้หัวร้อนห้าคน คุณต้องออกไปเล่นคุณต้องเปิดใจในการเล่นหัวร้อนแต่มึงไม่ต้องอยู่ทีมกูนะกูบอกแค่นี้ไปแล้วไปแล้วเพลงหัวร้อน เป็นไง โคตรตึงโคตรตึง เอาแล้วกูกดหัวร้อนทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> กูก็ทำไมเฮ้ยเอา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  ไอ้เชี่ยพาซี่บทพอดีโอ้ เอาช่วยกันฟาร์มช่วยกันฟาร์มเพนเพนไม่มีหัวร้อนช่วยกันฟาร์มดูเพนไม่มีพันนิดช่วยกันฟาร์มก่อนไปไปไปรวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่แย่งหมู่เราฟาร์มไม่ตาย ผมมีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมมารับปุ๊บใช่ไหมแพนด้าจะได้ไปด้วยไง โอ้โหชี้ดูดิโคตรฉลาดตีมังกรครับตีมังกรครับเพราะมังกรทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นครับไม่ใช่นะมันดักหัวร้อนนี่หมายในเกมหรือคนดูครับเฮ้ยคนดูไม่มีหัวร้อนหรอกมีแต่กูเนี่ยหัวร้อนสู้เขาเขาโฟกัสหัวร้อนสู้เขาเออตบมันเลยเออด่ามันในใจแต่หัวร้อนแต่หัวร้อนตบมันหัวร้อนตบมัน แม่ไอ้เหี้ยนี่แม่มึงคิดว่ามึงคูณมึงเก่งเลยแม่โอ้แม่โอ้ เฮ้ย ไม่ใช่หัวร้อนทำไม่ได้จริงๆเมื่อกี้แพนด้าบอกไปว่าเราเก็บได้เกือบทุกตัวเพราะอะไรกดหัวร้อนครับโอ้โห กากามามามา อ่ะกดหัวร้อนตีดูดิไม่ดียังไงอ๋อ ดู เมื่อกี้จริงๆนะถ้าไม่หัวร้อนไอ้เชี่ยคิวเลนตีผมเกาตูดขาดไปแล้วเพราะว่าผมกดแล้วผมรีเลือดสู้ไงปุ๊บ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 เมื่อกี้ตูเลนตีประมาณ สามพัน ผมรีเลือด สามพัน ทีมในฝันของไอปอดโป <laughs> ผมอยากกด ulti แล้วแบบหัวร้อนแล้วยิงไปเลยเฮ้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 ย นี่มีคอสออฟฮอตเฮดชัดๆเฮ้ยกดหัวร้อน เฮ้ยได้ปะ ไม่ได้ปะเฮ้ยมันจะตายแล้วน่ะเฮดไปเฮดไป let's go สวยพันนิดอ่ะมันเก็บไว้สำหรับคนที่ไม่มีความมั่นใจในการฟาร์มนะครับจำไว้พรุ่งนี้ จี เอ็ม nerf หัวร้อนเพิ่ม cooldown เก้าสิบวิให้ผมไปกลางๆมาหนึ่งเดี๋ยวกลางแตกนะไม่ได้นะเฮ้ยกดหัวร้อน เชี่ยกดปุ๊บกันป้อมได้ไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับผมนะเรื่องศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะครับไม่เชื่อต้องเชื่อจริงๆนะครับโอ้โหรัฐที่หัวร้อนนี่ช่างน่ากลัวจริงนะครับพี่น้องเฮ้ยเอาได้นะเอาได้ ฮึบคิวเลนมา หนีไป ข้ามไม่ได้ช่วยด้วยแล้วไอ้ไอ้ข้างล่างนี่แม่งบวกอะไรขนาดนั้นมาเนี่ย โอ้โห เชี่ยอเลเตอร์หัวร้อนมาไม่ได้เชี่ยแรงสัตว์ทำไมทีมนี้มัน safe จังวะทุกคนมึง save ไปแล้วมึง save ไปแล้วอ๋อเขากลัวหัวร้อนเราเออใช่ใช่ใช่จริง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 เชี่ยลืมเรื่องนี้ไปได้ไงวะเชียร์แล้วมึงเชียร์แล้วมึงเฮ้ยรอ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  หัวร้อนหัวร้อน หัวร้อน หัวร้อนตีหัวร้อนตีไปไง เชี่ย บวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยความหัวร้อนแม่ แม่ นี่คือพลังหัวร้อน ขายให้ทีมตรงข้ามขาย บอกมันว่ามาใช้หัวร้อนสิชนะ ใช้หัวร้อน ใช้หัวร้อนชนะจัวนะครับยังไง สำหรับการเลือกตั้งคราวหน้านะครับผมสำหรับสมาคมนายกหัวร้อนนะครับยังไงฝากใจร้าวนะครับผมเบอร์หกเก้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเลือกผมปุ๊บหัวร้อนทั้งแผ่นดินปั๊บนะครับ เฮ้ยต้องชนะนะชนะฮาเลยนะชนะฮาเลยชนะนี่ฮาเลยกูบอกเลย เฮ้ยหัวร้อนเฮ้ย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 เจ้าจะฮึบฮึบเฮ้ยฮึบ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 เฮ้ยฮึบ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  เฮ้ย นี่เราจะชนะเกมนี้จริงเหรอทุกคน ใช่หรอ หรือว่าจริงๆมันคือทางของเราอะทางโยนเกมมันคือทางของเราถูกไหมเฮ้ยจริงๆผมว่าแพนด้าหัวร้อน work นะ ทุกไอไออันนี้อันนี้เราคุยกันเราคุยกันเดี๋ยวเพิ่งตีป้อมเราคุยก่อนสี่คนเอาแบบจริงๆแบบไม่อวย คนไหนรู้สึกว่าใช้หัวร้อนแล้วแบบ work อันเนี้ยกูหนึ่งละกูว่าไม่ work สำหรับกูนะกูว่ากูไม่ work อ่ะคนอื่นคนอื่นคิดว่าไงผมว่าแพนด้า work ผม purify ดีกว่าแพนด้าว่าไงเพนไม่อ่ะเพนไม่อย่าหาทำใช่หรอผมว่าแพนด้ามัน work นะพันนิดดีกว่าแต่แพนด้าผมว่าแพนด้ามันได้เว้ยฟิก ulti ดีกว่าเหรอแต่แต่ถ้าเน้นนัวล่ะ ไม่รู้แฮะผมก็ยังมีรู้สึกมีรู้สึกมีความหวังว่าเอ้ยมันมันโอเคนะ อ๋อเน้นเน้นนัวหัวร้อนก็ไม่ได้แย่อ่ะอ่ะถ้าให้เลือกหัวร้อนกับ execute อ่ะอันนี้อันนี้ง่ายกว่าหัวร้อนกับ execute หัวร้อนนะเพิ่มเลือดเฮ้ยเฮ้ยเห็นปะเห็นหน้าบอกหัวร้อนดีกว่า มวยหัวร้อนเล่นทำเชี่ยอะไรมวยหัวร้อน <laughs> มวยหัวร้อนนี่กูหัวร้อนตั้งแต่ยังไม่มีมวยแล้วนะกูมีมวยปุ๊บเอาพันธิหัวร้อนมาด้วยเนี่ยเอา skill หัวร้อนเนี่ยกูหัวร้อนหนักกว่าเดิมอีกไม่แต่คือคือถ้าถ้ามวยมันไอ้นี่ไงมันแบบไม่มี flicker มันไม่เท่มัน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 เดือใช่ไหมมันเสี่ยวเออต่อไปนี้ใครเล่นกับผมไม่กดหัวร้อนเตะออกยกเว้นป่าได้แต่ใครไม่กดเตะออกเลยเออลอกลอกลอก อ้าว อ่ะอันนี้พลังหัวร้อนหมดเลยตายกันใช่ไหมพลังหัวร้อนหมดเลยตายถูกป่ะเออ cooldown พอดีจริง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 เออกาลิน่าจ้างจ้างโปรโมท skill ได้หรอจ้างโปรโมทหัวร้อนได้ครับห้าคนปุ๊บมึงจะคุ้มเลยครับออกทุกตำแหน่ง <laughs> เงียบๆแบบนี้พี่แพ้จริงนะครับพี่แพ้จริงนะครับพี่ไม่ได้เล่นนะครับพี่ไม่ได้มาเล่นนะครับพี่ผมว่าพี่ผมว่าพี่แพ้จริงนะครับ เออ เออ มึงทำไปทำไมฮะมึงบอกกู มึงทำไปเพื่ออะไรเฮ้ยแพนด้าแพนด้าหัวร้อน ไปไปแพ้เตะลำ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 อะลำอะเออเออเออโดนเออเออเอ้ย เชี่ย มาอ๋อ เอาสามตัวกดหัวร้อนแล้วไปรับ skill ใช่ป่ะแล้วก็ให้แพนด้ากับไฮยาเตะโชว์ว้าวเฮียคิดได้ยังไงใช่มึงคิดได้ยังไงเอากูไปด้วยเนี่ย กูเป็นเมนกูจะไปทำไมเนี่ยอ้าวเรียบร้อยเฮียโดนทับตาย เรียบร้อยแตกเฮียแตกหมด ระวังโดนนะระวังโดนไอคิวเลนนะระเบิดตูดที่ตายหาแตกหมดเลยนะ มาละกดหัวร้อนก่อนเลย เอาเฮียกดหัวร้อนไม่ติดเฮ้ยชิบหายแล้วมึงเซฟมันถึงเวลาเอาเวนเจอร์หัวร้อนละรอรอรอยื้อไว้ยื้อไว้ถอยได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 ้โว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 ้ รอซิปนะครับรอซิปนะครับอ่านอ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 เฮ้ยกดหัวร้อนเลยละกัน กดหัวร้อนเลยละกัน กดหัวร้อนเลยละกันกดเลยละกัน กดเลยละกันตีอยู่นะครับตีอยู่นะครับแล้วหัวร้อนกูหมดแล้วเนี่ยกดทำไมวะเนี่ย สู้เขา ไม่นะมันไม่เกิด สู้เขาไม่ได้ไม่นะ นี่ไงไม่จบเฮียไม่จบ เข้าคอนเซ็ปต์ หัวร้อน หัวร้อนหัวร้อนเรา ทำตาม นโยบายที่เราบอกไว้เราบอกคุณแล้วไงว่าหัวร้อนก็คือความหัวร้อนถ้าเราชนะเราจะหัวไม่ร้อนเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าการที่หัวร้อนมานั้นก็จะได้หัวร้อนกลับไปนะ <laughs> ไม่จบไม่ยอมจบกันเรียบร้อยไม่จบหัวร้อนทั้งในเกมและหัวร้อนทั้งชีวิตจริงกูอย่างชอบ